กับสบายดีป้าลุง สบายดีสุผู้สุคน สบายดี FC ทุกท่านที่ฮักแพง บ่ว่าอยู่ลาว หรือว่าอยู่ไทย หรือว่าอยู่ต่างประเทศก็คือกัน มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องแม่ต้าเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องจ้า น้องนิดพี่น้อง ฝนตกลินเบิดมื้อป้าลุงเอ้ย แนวกินน้องนิดก็ประมาณนี้
นั่งเฝ้ากองไฟ
นั่งเฝ้ากองไฟ
สวัสดีป้าลุง
น้องนิดนั่งเฝ้ากองไฟว่าซั่น จี่ข้าวป้าลุง ป๊าด กำลังแหม
มาเด้อ มาเด้อ
กำลังแหมเลยป้าลุง มาเด้อ มาเด้อ มากินนำน้องนิดเด้
อ ควันไฟได้
ปิ้นใส่ทางมันบ่อันนั้นน่ะ เออ ทางมันบ่แหมน่ะ เออ
เดียว
ป้าลุงเอ้ย
อีอ้อย อีนิด อีคิด บ่คิด
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อป้าลุง FC ทุกท่าน มากินปั้นข้าวจี่นำน้องนิดเด้อ ปั้นข้าวจี่โฮยเกลือได้นี่นะ โฮยเกลือจี่เลยป้าลุง บ่ได้ทาน้ำมัน เป็นตาแซ่บบ่ป้าลุง ฝนตกลินได้นี่ อาหารการกินเฮาก็ประมาณนี้ป้าลุงเอ้ย กับมื้อนี้ก็วันพระแน่ป้าลุง ก็เลยบ่ได้หากินมัน วันพระแน่กับฝนตกลินแน่ เข้ากันไปเลยป้าลุงเอ้ย น้องนิดก็เลยจี่ข้าว จี่ข้าวกินเที่ยงว่าซั่น กินตอนเที่ยง
จักปั่นเด้อ จักสิคบกัน
อ้าว อ้าว หนูโซก
สบายดีป้าลุง
หนูโซก
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่มี่เด้อป้าลุงเอ้ย
อ้าว ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่มี่แน่เด้อป้าลุงว่าซั่น บ่าวกิดว่า น่ะ หนูโซกเบิ่ง น่า
จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋ โซก โซก โซก
แนมหา
น่า แนมหาเบิ่งแน่ป้าลุงบ่
อยู่ไส
แนมหาอยู่ไสเด้เพิ่นว่า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่
โซกน้อย โซกน้อยสิกินบ่ปั้นข้าวจี่นั่น
แนมหาอยู่ไสเนาะ หุ่นปั้นข้าวจี่น้อยให้ลอยน่ะ
โซกน้อย กินบ่ปั้นข้าวจี่นั่น
พี่อ่างแนมหา
โอ้ เลี้ยวหา
พุ่น พุ่น
โซกน้อย กินบ่ปั้นข้าวจี่นั่น
อยู่ไสได้ยินเสียง
โซกน้อย กินบ่ปั้นข้าวจี่ โซกน้อย เลี้ยวหาอีก
แนวยางหนาน่ะ
ป๊าด น้องนิดคือแหมคักแท้น่ะ เบิ่งเด้อ มันไหม้เด้อ พอดีแหมป้าลุง โอ้ เป็นตาแซ่บหลายป้าลุง เป็นตาแซ่บหลาย
ก็คือเหล่า เอา
มาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อป้าลุงเด้อกินนำน้องนิดเด้อ ปั้นที่เท่าไรแล้วนี่นะน้องนิด
อันที่สอง
อ้าวปั้นที่สองเลยปั้นหนึ่งปั้นกันกินบ่
ใช่
อ้าวปั้นที่สองเลยป้าลุงเอ้ยนี่นะ มันสิพอกินอยู่บ่นี่นะ
จักจันฮอดปันที่สามที่สี่ไปจัก
อ้าว
เบิดเขาได้ติ๊บแล้ว
อ้าว ว่าเขาติ๊บหนึ่งเลยปั้นจีนนะ โอ้ย โพดโพ
เปียกมันก็ก้อนได้
ตะ หาโศกหน่อยขัน หาวใส่พ่นบ่โศกหน่อย
บ้านใหญ่แล้ว
โศกน้อย โศกน้อยหาวใส่พ่นบ่ดิเฮ้อ โศกน้อย ปาโถ ขาแหมแหมขาว่าจันน้องเน็ตว่ะ นางเผาปั้นข้าวจี่ไปลุงเบิ่งดู
ไม่อันนี้มึงอย่าเอาไปจูดด้วย
เบิ่งเด้อมันใหม่เด้อน้องนิดปิ้นนะแม่นะ
จ้า
ทำไมแล้วกะปิลง
บ้า
ควันไฟอะไรไร
คนไทยครั้งหนึ่งไฟครั้งหนึ่ง
เอาอูด
ฮะ น้องเน็ตพันเผาปั้นข้าวจี่ไปลุงกระล่างแหมเลยพอ ปตะแซ่บบ่ อาหารกินยามฝนตกลินแล้วก็วันพระพร้อมปะลุงมานี่ จี่เขาจี่ว่าซั่น ปา คือบอกไปเอาบักหุงมาตำ
หุงก็มีตำไปเลย
ตำแหละ
ตำอัน
ตำหมี่ตำเผือ
มาหุงนั่นนี่
ปาดตะโศกน้อยขัน ตะ โศกน้อยขัน
เห็นผู้ใหญ่
น้องขีดสิกินอยู่บ่ปั้นข้าวจี่นี่ บ่ขีด อ้าวน้องขีดมาสวมรอยเห็นปั้นข้าวจี่แดง <laughs> น้องขีดกระยากบ่อ้าวลืมแล้วบ่น้องขีดเนี่ย
สวัสดีป้าลุง
อ้าวคือว่าไวแท้เอาไหม
สบายดีป้าลุง
เออ น้องขีดเห็นปั้นข้าวจี่แล้วเป็นตาอยากบ่
แม่
อ้าวแม่นว่าซั่น โอ้ยผู้ สมไพ่กับน้องกีด
น้องเนียดแบบเจ้าเดี๋ยวนี้แหละงวกแม่น้องคิดเจ้าได้ กับบ่แนมเด้อเนาะ
เอ๊ะ
พอดีน้องคิดสิได้จีให้น้องนิดใหม่
ปาดโต น้องอ้อยบ่อยากนำบ่น้องอ้อยนี่ อยากกะจีกินว่าซั่นน้องอ้อยบ่ สงสัยสิประมาณนั้นแหละน้องอ้อยเด้อ อยากกะจีกินแหละ เอามาจีรถขนาดนั้นน่ะ
อยากจีกิน
แม่น ตรงไหนปั้นข้าวจีก็เป็นตาแซ่บปะลุงเบิ่งใกล้ๆก่อน
เด้งหอย
แดงอ้อยห้อยว่าซั่น ข้าวจีห้อยเกลือฮะนี่ล่ะปะลุงเอ้ย แบบบ้านๆปะลุง
เกลือกินมันเหี่ยวมันเกลือ
เป็นตาแซ่บอยู่บ่น้องคิด
สวัสดีป้าลุง
อ้าวน้องอ้อย
ว่ายังบ่นั่นแล้วบ่
แม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอ้อนหน่อยเด้อปะลุงเด้อ ขอบคุณน้องหนาจ้า น้องอ้อยฝากให้เอื้อยเพิ่นปะลุง อ้าว
น้องขีดก็จะ
แหม อ้าวน้องคิดจักสิฝากให้ไผว่าซั่น ก็ฝากให้อันแม่ต้าแหล้วน้องคิดก็ได้
น้องนิดก็สิฝากให้แม่ต้า น้องเมธบาต้าบาลุงอีป้า
นะตัว ฝากนะแม่น้องคิดก็
ฝากช่องแม่ต้าเด้อปะลุงแล้วก็ช่องน้องเมธแล้วก็ช่องบาต้าแล้วก็ช่อง บาลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อปะลุง มาดูมาชมหลาย
แม่นเขามาดูมาส้มหลายๆเพิ่นว่าน้องคิดว่าปะลุงเอ้ย เขามาดูมาส้มหลายๆเนี่ยเด้อปะลุงเด้อ พอมีรายได้เขาใส่ในครอบครัวปะลุงผู้ ทีมงานเฮาก็นั่งเผาปั้นข้าวจี่ปั้นเดียวนี่บ่นี่ อ้าวน้องอ้อยไปเอามาจี่อีกก่อนว่าซั่นปะลุง
มันเป็นตาแซ่
เอาจิ้มเขา
น้องอ้อยไปเอาข้าวอีกแล้วมาจี่แล้วเห็นปั้นข้าวจี่มันแห้งว่าซั่น
มันเป็นตาแซ่บตัวเองเอามาจี
แม่น
มันบ่แซ่บ
โอ้ย น้องกิ๊ดนี่เป็นผู้อันเสิร์ฟไฟนี่มีแต่จูกับจูอันนั้น ฝนตกลินเบิดมื้อปะลุงเอ้ยมื้อนี้นะ
โ
โพดโพผู้ข้างในผลน้ำผล น้ำใส่ค่ะ
จูจะควันไฟอะไร
เขาแม่ต้าก็เปียกเลยปะลุงสองไห้โอ้ยโพดโพ
ดำเลยดิขาหนึ่ง
ใครในแต่บ่หลายไห้ปะลุงเอ้ย ไก่สิสุกเลยทารุ่นน้ำทารุ่นเบิ่งน้องอ้อยเอามาจีอีกปะลุง ปะลุงน้องนิดกำลังปั้นอ้าว
บ่ได้แล้วบ่เคย
แน่มาคิดมึงบ่คู่กันดอก
อ้าว ไปอ้าว
ได้แล้ว
ปั้นกันว่าซั่นปะลุงให้แม่ใหญ่ โหปั้นข้าวจี่ปั้นเดียวปะลุง
เอาน้ำคิดน่ะ พ่อมึง
เอาอีกนะมากินได้หน่อย
เออสิเอาน้ำมาให้
นะ
ปุ้ยปั้นข้าวจี่ปั้นเดียวจักพูดนี่นะ หาผู้
เอ้า
ผู้สุข
เออบ่กินบ่
ถ้ามิวบ่กิน
ปั้นบักใหญ่ยัง
หลานข่อยก็อยากบาดนี้
น้องโซก โซกก็อยากบ่ลูกอะนะ พู้น พู้น
หอม
พู้น
โอ้ย
หาเตอปากอีกลูกข่อย <laughs> น้องโซกอยาก โอ้ย ป้าลุงเอ้ย ถ้าน้องอ้อยเมือเอาปั้นข้าวจี่มาจี่ใหม่อยู่เดี๋ยวนี้นะ ถ้าลุ้นนำกันป้าลุง เอ้า ป้าลุง น้องอ้อยผัดแม่นเอามาจี่อีกแล้วปั้นหนึ่ง ปั้นที่แรกหว่างใดนี่ปั้นกันละป้าลุง ปั้นข้าวจี่ปั้นเดียว ปั้นหาพูด น้องอ้อยบ่ทัน เมือเอาใหม่มาจี่ใหม่ ปุ้ย ติดใจ ปั้นที่ 3 <laughs> ปั้นข้าวจี่นี่กะปั้นที่ 3 แล้วนี่ป้าลุงเอ้ย อาหารการกินยามฝนตกลินป้าลุงเอ้ย แล้วกะทางวันพระพร้อม โอ้ย กินพอดีมันเบิด กินพอดีมันเบิด ว่าจี่อยู่เรื่อยๆ บาด ข้าวแม่ต้าพอดีเบิดติ๊บหนึ่ง
เบิดสุดติ๊บ
ฮะ โอ้ย เบิดสุดติ๊บพู้น
ก็สองปั้นนี่แหละ
ป๊าดโธ่ น้องอ้อยก็สองปั้นแล้วเอามาจี่นะ ป๊าดโธ่ บาดนี่ ตาย ตาย
จี่ก้อนหนึ่ง
ป้าลุงเอ้ย แซ่บโพดโพป้าลุง น้องอ้อยติดใจเลย เอามาจี่ใหม่อีกก้อนหนึ่ง โอ้ นั่งเฝ้ากันป้าลุงเอ้ย โอ้ย ปั้นแรกน้องนิด น้องคิด น้องกิ๊ด แม่ใหญ่ พ่อต้า ปั้นที่ 2 น้องอ้อยมาจี่ต่อป้าลุงเอ้ย
สี่ปั้นแหละ
เอ้า
รวมกันเบิด
สี่ปั้นแหละ ป้า สี่ปั้นป้าลุงเอ้ย เอ้า
ปั้นคนละปั้น ปั้น ปั้น ปั้น
ปั้นที่ 4 โอ้ ของน้องอ้อยนี่บ่ทันได้แหมป้าลุงเอ้ย แต่ว่าของน้องนิดแหมแล้ว แล้วป้าลุงมาเนี่ยก็สมมาพาควร แม่ต้าขอลาคลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ต้าเด้อป้าลุงเด้อ แม่น ช่องน้องอ้อนเด้อป้าลุง แม่น ช่องแม่มีเด้อป้าลุง แล้วก็ช่องบ่าวลุงนำ กับช่องน้องเม็ด ช่องบ่าวต้านำ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามและก็ฮับชมมาตลอด สบายดี คลิปหน้าพ้อกันใหม่